แบบเสนอเค้าโครงของนักศึกษาโครงการ วิชาโครงการภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 วันที่ 6 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 เรื่องรถจักรยานยนต์ตัดหญ้า Moped Lawnmower สาขาวิชาช่างยนต์ วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง ปีการศึกษา 2564 ผู้นำเสนอโครงงาน นายวรชิต ปานสีดำ ชั้นปวช 3 เลขที่ 3 รหัส 62201010042 นางสาวพัสวี การเลิศ ชั้นปวช 3 เลขที่ 3 รหัส 62201010028